สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครูนันมาแล้วค่ะ ครูนันมาแล้วค่ะ วันนี้คุณครูนันถือดอกกุหลาบมาเห็นไหมคะนี่เอา ทายซิว่าคุณครูจะพูดถึงเรื่องอะไรคะ ดอกกุหลาบสวยๆบ่งบอกถึงอะไรคะท่านผู้ชมคะ นะคะ บอกถึงความรักนะคะ ความรักที่บริสุทธิ์คือสีขาว ความรักที่เข้มข้นคือสีแดงนะคะท่านผู้ชมคะใครมีความรักยกมือขึ้นนะคะ ทุกคนมีความรักหมดเลยใช่ไหมคะ ความรักเนี่ยเป็นสิ่งสวยงามค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวยงามยังไงรู้ไหมคะ ความรักสวยงามนะคะวันนี้คุณครูจะมาพูดถึงความรักสองแบบค่ะ แบบแรกคือความรักที่แม่มีต่อลูก นะคะ แบบที่สองคือความรักที่ลูกมีต่อแม่นะคะ อันนี้ก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ คุณครูนันพูดถึงความรักระหว่างเพศขั้วบวกขั้วลบเพศตรงข้ามเพศเดียวกันมาหลายครั้งแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ และความรักของลูกที่มีต่อแม่ค่ะ วันก่อนคุณครูดูรายการ Today Show นะคะเขาเอา ไตรภพนะคะ เอาพี่นุ้ยสุจิรานะคะ มาสัมภาษณ์นะคะมาออกรายการทีวี เขาก็มาเล่าถึงความรักของเขาที่มีต่อลูกนะคะพอเขาแต่งงานใช่ไหมคะนุ้ยสุจิราแต่งงาน น้องนุ้ยนะคะ แต่งงานนางก็ลาออกจากงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะมาเลี้ยงลูกเพราะมีลูกนะคะ ก็ออกมาเลี้ยงลูกใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ทีนี้ปรากฏว่า ก็เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ทำอะไรค่ะเลี้ยงลูกอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีพี่เลี้ยงด้วยค่ะ ไม่มีพี่เลี้ยงเลี้ยงคนเดียว ไม่มีพี่เลี้ยงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทำงานบ้านเอาเองหมดอะไรหมดเลยค่ะ มันเหนื่อยไหมคะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมว่าเหนื่อยไหมคะแบบนี้ แล้วนางก็เครียด นางก็เครียด พอนางเครียดแล้วนางก็ไปวุ่นวายสามี ลูกสามีนางไม่ได้ช่วยอะไรนางเลยนางบอกว่าให้จับลูกเลยสิหมายเด็กๆต้องจับพาดไหล่ใช่ไหมคะแล้วก็เลอใช่ไหมคะท่านผู้ชมคะ สามีนางก็ทำไม่เป็น นางก็เลยโมโหสามี นางก็เลยไปบอกเลิกกับสามีนะคะ สามีนางเป็นคนรวยนะคะ เป็นลูกเจ้าของโรงเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนนานาชาตินะคะ ตอนนี้นุ้ยสุจิราก็เป็นผอ.โรงเรียนนานาชาตินะคะ โรงเรียนของเขาก็ ไม่มีใครตีเด็กหรอกค่ะ เพราะไม่มีขาวใช่ไหมคะ <laughs> ไม่มีขาวตีเด็ก นุ้ยเขาดูแลเอง เพราะนุ้ยเขาก็เป็นผู้หญิงใจดีอยู่แล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชมคะ ทีนี้ปรากฏว่า สามีก็ทำอะไรกับลูกไม่เป็นสักอย่าง แต่เขาก็มีความสามารถนะคะ เขาเป็นนักธุรกิจแต่เขาไม่เก่งนะคะ เขาไม่ได้เก่งเรื่องนี้ค่ะ เขาเก่งเรื่องหาเงินนะคะ ท่านผู้ชมชอบไหมคะ สามีเก่งเรื่องหาเงินนะคะ ชอบใช่ไหมคะ เราจะชอบแต่นุ้ยเขาไม่ชอบ เขาบอกว่าสามีไม่ได้ช่วยอะไรเพราะเขาเลย เพราะว่าเขาเน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้นั่นไม่ได้ช่วยเขาเลี้ยงลูกว่าอย่างนั้นเขาก็เลยไปบอกเลิกสามีเขาไม่ยอมเลิกค่ะท่านผู้ชมค่ะสามีเขาน่ารักนะคะอ้วนๆกลมๆแต่น่ารักค่ะ ทีนี้วันหนึ่งเขาไปรับเด็ก ไปที่โรงเรียนนะคะเขาก็รับสมัครเด็กใช่ไหมคะ รับสมัครเด็กเข้ามัธยมนะคะเขาก็ถามนักเรียนว่านักเรียนนานาชาติเนาะถามว่าเธออยากได้ความรักอะไรจากพ่อแม่ที่สุดถามนักเรียนที่มาสมัครเป็นข้อหนึ่งที่เขาถามนักเรียนนะคะนักเรียนตอบว่าอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชมคะ นักเรียนตอบว่า หนูอยากเป็นเหมือนตอนหนูเป็นเด็ก ที่พ่อแม่หนูพาหนูไปเที่ยวทะเลด้วยกัน3 คน แต่ตอนนี้ไม่มีบรรยากาศแบบนั้นแล้วเพราะว่าพ่อแม่หนูเลิกกันแล้วว่าอย่างนั้นนางน้ำตาร่วงเลยค่ะ นางก็กลับมาคิดใหม่ค่ะว่าถ้านางเลิกกับสามีไปเนี่ยลูกนางก็คงไม่ชอบลูกนางก็คงมีความทุกข์และมีความฝันอยากให้พ่อแม่กลับมาหากันแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะฉะนั้นเราอย่าทำตามใจเรานะคะเวลาเรามีลูกเราต้องอดทนนะคะ มองโลกในแง่บวกมองสามีในแง่บวกแล้วก็ ให้อภัยค่ะให้อภัยกันนะคะแล้วก็รักแบบมีเมตตานะคะจะได้ไม่เลิกกันถ้าเรามีลูกแล้วนะคะถ้าไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเลิกเลยค่ะไปหาใหม่ค่ะเอากี่คนก็เอาเลยค่ะคุณนั้นไม่ว่าหรอกค่ะ <laughs> เสรีภาพนะคะเนาะแต่ว่าถ้ามีลูกแล้วต้อง อย่าเลิกนะคะลูกไม่ได้ต้องการให้พ่อแม่เลิกกันค่ะลูกต้องการความรักของพ่อแม่ค่ะเห็นไหมคะถามเด็กคนไหนที่มาสมัครเข้าม.1 ก็ตอบแบบนั้นหมดคนที่เขาเลิกลากับ ที่แบบเป็นลูกกำพร้าเนี่ยกำพร้ากำพลอยนะคะเขาเรียกว่ากำพลอยเนาะพ่อแม่ยังเหลือบทแต่ว่า เขาไม่อยู่ด้วยกันเรียกกำพลอยถ้ากำพร้าก็คือพ่อแม่ตายหมดใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะ นะคะเห็นไหมความรักของเด็กบริสุทธิ์ความรักของผู้ใหญ่ก็ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะทีนี้คุณครูจะมาพูดถึงความรักของลูกที่มีต่อแม่นะคะ ดูรายการต่างๆก็เห็นเด็กก็มาร้องเพลงนะคะร้องเพลงไปช่วยพ่อแม่ตัวเองค่ะใครมีความสามารถก็ ร้องเพลงค่ะช่วยขายของช่วยพ่อแม่เห็นไหมคะเด็กบางคนรู้เรื่องเลยค่ะช่วยพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็กค่ะ ทีนี้ พ่อแม่ก็สบายนะคะถ้ามีลูกแบบนั้นนะคะแต่เราก็ต้องฝึกลูกนะคะเราต้องทำเป็นตัวอย่างให้ลูกนะคะเพราะลูกที่เขาขยันคือเขาเห็นพ่อแม่ขยันเขาก็เลยขยันตามค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเพื่อนใน YouTube นี่แหละค่ะเป็นเมียฝรั่งนะคะครูจำไม่ได้ใครไม่รู้คนเราคงมีเพื่อนเป็นเมียฝรั่งเยอะนะคะใน YouTube นี่ครูก็ความจำเสื่อมด้วยค่ะ <laughs> ตอนนี้ความจำเสื่อมค่ะ แต่ก็ชอบทำ YouTube นะคะสนุกจะมีเพื่อนใน YouTube เยอะเลยค่ะ ต่างประเทศหลายประเทศจุบๆเลยค่ะเพื่อนใน YouTube จุบๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เขามาบอกว่าเขามีการเก็บเห็ดใช่ไหมคะเพื่อนใน YouTube เราเก็บเห็ดเยอะมาก เก็บเห็ดเยอะมากค่ะ เก็บเห็ดแล้วก็มาลงคลิปนะคะก็มีแต่เห็ดเยอะเลย บ้านแสดงว่าเมืองนอกเขาอุดมสมบูรณ์นะคะ บ้านเราก็มีสู้เขาไม่ได้ค่ะ บ้านเราคนจนเยอะกว่านะคะ คนจนก็หากินหาเช้ากินค่ำแล้วเข้าป่าหาเห็ดหาหอยกินเนาะค่ะเนาะหาปลากินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนจนเยอะประเทศเรานะคะ แต่ต่างประเทศเขาไม่ค่อยมีหน่อไม้เขาก็เยอะวันนั้นเห็นนกกี้ไปหาหน่อไม้โอ้ยมีแต่หน่อใหญ่ๆท่านผู้ชมหน่อบักใหญ่นะไม่ต้องมีเจ้าของเลยค่ะหน่อไม้เห็นบ่ค่ะ แล้วก็ผลไม้แอปเปิลเนี่ยขึ้นข้างทางสตรอเบอรี่เนี่ยเต็มค่ะเมืองนอกเขายังอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะคนจนเขาบ่ค่อยมีค่ะแต่บ้านเขาก็แย่งกันกินเนาะค่ะเนาะมีหยังก็แย่งกันกินบักยมอย่างไรก็ได้ <laughs> บักยมกับเชอรี่ในหน้าบ้านคู่หลังคู่หลังหลังคู่นางนี่ก็ต้นเชอรี่เดี๋ยวคู่เขาไปย่างเก็บกินซุมื้อเก็บจากต้นมันแซ่บเลยบ่ค่ะท่านผู้ชม เนาะเก็บจากต้นมันสุดยอดเลยค่ะสุดยอดกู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 ดค่ะ มันก็สิมีลมจักหน่อยค่ะเย็นๆค่ะ นะคะ ปรากฏว่า ไปเก็บเห็ด เมียฝรั่ง เพิ่นก็ว่าเห็ดมันแซ่บเพิ่นก็กินแล้วอร่อยจักเห็ดอะไรหรอกครูก็ไม่ค่อยชอบกินหรอกครูชอบกินแต่เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าสองเห็ดเท่านั้นมันปลอดภัยค่ะกับเห็ดเผาะนะคะ เวลาหน้าเห็ดเผาะซื้อมาเลย2 โลมาต้มไว้ใส่ช่องฟิตไว้เลยค่ะ กินวันละถุงวันละถุงวันละถุงค่ะกินทุกวันค่ะเห็ดเผาะมันแซ่บมันแซ่บมันแซ่บค่ะ ปรากฏว่าเพิ่นก็ได้เห็ดมันบ่มีเมืองนอกน่ะเมียฝรั่งน่ะเพิ่นก็คิดฮอดพ่อแม่เห็นบ่ว่า ความรักที่ลูกมีกับพ่อแม่น่ะคือเห็นพ่อแม่ชอบกินเห็ดท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเห็ดตากแห้งนะยากอยู่ด้วยความมันสิแห้งเพิ่นก็ตากแดดเพิ่นก็ส่งมาให้พ่อแม่เพิ่นกินอยู่บ้าน พี่น้อง กินแล้วไปไหนพ่อแม่ตายเลยค่ะครูรู้สึก เสียใจมากคุณครูเลยอยากเล่าเรื่องนี้มากเพราะครูสะเทือนใจมากที่ว่าส่งเห็ดจากเมืองนอกไปให้พ่อแม่กินพ่อแม่เราตายนะคะ หมู่ใน YouTube เนี่ยค่ะที่เป็นแม่ฝรั่งเพิ่นเล่า พูดน้ำตาซึมเลยฟังซื่อๆพูดน้ำตาซึมเลย เหลือตนค่ะ หวังดีนะคะเราคือสิเสียใจค่ะคนเป็นลูกนะคะ เห็นบ่ค่ะส่งเงินไปเพิ่นก็พอแล้วค่ะบ่ต้องส่งดอกเห็ดให้เพิ่นไปซื้อกินเอาค่ะเดี๋ยวนี้ครูบ่กล้ากินเลยตั้งแต่ครูฟังเรื่องอันที่ว่า อัน เมียฝรั่งเพิ่นตากเห็ดแล้วเพิ่นส่งไปให้พ่อแม่กินนะคะครูบ่กล้ากินเห็ดเลยครูกินแต่เห็ดนางฟ้ากับเห็ดฟางกับเห็ดเผาะ เด้อค่ะเด้อปลอดภัยที่สุดค่ะ มื้อก่อนนี่ป้าทอนเพิ่นก็เอาเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆเลยเห็ดอีหยังเนาะเห็ดละโงกเพิ่นว่าเห็ดละโงกซื้อมาสงสัยเพิ่นซอยชาวบ้านซื้อ เพิ่นอยู่หลังบ้านครูน่ะเพิ่นซื้อมา2ถุงบักใหญ่ดอกบักใหญ่ท่านผู้ชมดอกเท่าเกือบจานเดียวค่ะเกือบถ้วยนี่ เพิ่นบอกว่าให้ครูนั้นเอาไปให้ยาวซั่นถุงนึงให้ครูนั้นกินครูขี้คร้านล้างนะครูบ่มักล้างเห็ดมันดินหลายเนาะเห็ดละโงกหรือเห็ดหยังที่ดอกใหญ่ๆน่ะคุณครูก็เลยเอาไปให้ย่าว่าเพราะว่าย่าเพิ่นมีอันปวีเป็นแม่บ้านนะเพิ่นล้างดีไง เพิ่นล้างเก่ง ครูเลยบ่กินเลยครูเลยบ่เอาเลยสักถุง ครูบ่กล้ากินเลยค่ะความรักที่ลูกมีต่อแม่นะคะ เห็นไหมคะในทีวีก็จะเห็นเด็ก ๆ ที่เขา เป็นคนน่ารักนะเขาช่วยพ่อแม่ขายของ ช่วยพ่อแม่ ส่งของอะไรเด็กน้อยอยู่ก็เฮ็ดนะคะเพราะว่าเขาต้องเฮ็ดเป็นตัวอย่างเขาด้วยนะคะเด้อประหยัดนี่พ่อแม่เขาต้องประหยัดเป็นตัวอย่างคันอยากซื้อหยังฟุ่มเฟือยไปแอบซื้อเอา <laughs> อย่าไปให้มันอย่าให้ลูกรู้ลูกสิฝึกความฟุ่มเฟือยนำเฮานะคะฉะนั้นเฮาต้องประหยัดนะคะ ต้องประหยัด อย่าให้ลูกพาลูกฟุ่มเฟือยเงินมันหายากค่ะ นะคะมื้อนี้ก็สิคลิปยาวเติบเพราะว่ามีคนบอกให้ครูเฮ็ดยาวๆ ครูก็เลยอยากเว้าเรื่องความรักนี่แหละค่ะนี่ดอกกุหลาบบ้านครูกำลังงามพอดี คุณครูก็เลยเอามาเว้าเรื่องความรักของลูกสีขาวเด้อค่ะความรักของแม่สีแดงเด้อค่ะเด้อคุณแม่คุณลูกนะคะ vs vs ความรักค่ะ เห็นบ่คะ นะคะ วันนี้ก็ไปซื้อแนวอันใส่ผมมาใหม่ครูมักแต่โดนแล้วแนวใส่ผมแบบนี้ <laughs> ครูก็เลยอยากใส่โชว์นะโชว์ในคลิปนะนึกว่าท่านผู้ชมค่ะมักโชว์เนาะค่ะมักโชว์ได้เว้าแล้วก็ได้เว้าก็บ่เครียดค่ะ ได้เว้าแล้วก็ บ่เหงาค่ะเฮ็ด YouTube นี่บ่เหงาเด้อค่ะนี่ สุดยอดเลยค่ะหมู่ใน YouTube ครูเฮ็ดมา ปีหนึ่งปีหมูป่าติดถ้ำแล้วครูก็ว่างมาเป็นปี2ปีเพิ่งมาเฮ็ดอีกทีหนึ่งตอนโควิดนี่แหละค่ะนี่แต่ว่ากดพียูหลายๆครูไปเอาหาคลิปอื่นที่หมู่ส่งมาในไลน์นะมาลงนะ มันก็สิผิดกฎเนาะค่ะเนาะครูก็บ่รู้แต่ครูก็อยากให้หมู่ฮาเนี่ยนะว่าฟังแต่ครูเว้าแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ครูเว้ามันก็น่าเบื่อเนาะค่ะเนาะก็เลยอยากเฮ็ด ให้มันหลากหลายนะ ที่แรกครูชื่อว่าช่องออกซิเจน007ก็เลยเปลี่ยน หมู่อ่านบ่ค่อยออกก็เลยเปลี่ยน <laughs> เป็นครูนัน007เล่าสู่กันฟังเลยค่ะเด้อครูเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะเด้อชื่อช่องชื่อช่อง <laughs> เห็นไหมคะดอกกุหลาบคุณสวยบ่ค่ะมื้อนี้ก็สิคลิปยาวเติบอยู่ค่ะ ยาวขยาเนาะเว้าไปเรื่อยๆผู้ใดฟังสั้นก็ฟังผู้ใดอยากฟังยาวก็ยาวค่ะจุ๊บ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  ความรักนะคะความรักของลูกที่มีกับแม่ ความรักของแม่ที่มีกับลูก ลูกไม่อยากให้พ่อแม่เลิกกันเด้ออย่าเลิกกันเด้อผู้ใดมีลูกแล้วอดเอาเด้อหล่ะเด้ออดทนเอากันแต่ว่าถ้าเลิกก็เป็นหมู่กันเด้ ต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถ้าผู้ใดเลิกมันทนบ่ได้อีหลีก็เลิกเลิกก็อย่าทะเลาะกันอย่าโกรธกัน ต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอ่อยเอากันเด้อล่ะลูกบ่อยากให้พ่อแม่เลิกกันเด้อล่ะเด้ออ่อยเอากันอ่อยเอากันเฮายอมเขาเขายอมเฮาให้รักให้มีความรักแบบมีเมตตาให้อภัย เด้อค่ะเด้อ ลูกน่ะมันน่ารักอยู่แล้วมันบ่มีไผมันบ่มีแฟนมันก็ฮักเฮาอยู่แล้วนะคะเห็นบ่ เห็นบ่คะความรักนี่ค่ะ โอเคเด้อค่ะ จุ๊บจุ๊บ ความรักของแม่ที่มีต่อลูกและความรักของลูกที่มีต่อแม่เด้อค่ะเด้อวันนี้คุณครูนันก็จะพูดแค่นี้แหละค่ะ นานเติบแล้วค่ะเนี่ยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเพื่อนใน YouTube สุดยอดค่ะ very good I love you จุ๊บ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 